มายื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของ อ่าสถานที่คุมขังในเรือนจำนะคะ เพื่อจะดูว่าเมื่อคืนนี้คืนวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานี้มีความผิดปกติมีบุคคลแปลกหน้าเข้าไปในบริเวณเรือนจำหรือเปล่านะคะสืบเนื่องจากจดหมายของทนายอานนท์นำภาที่ฝากออกมาจากเรือนจำนะคะที่ทุกท่านคงจะได้อ่านกันแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ได้ทราบ ก็มีความเป็นห่วงว่ามีการเหมือนพยายามนำตัวทนายอานนท์นำภาคุณไม้นะคะแล้วก็ใครอีกหรือเปล่าคะเอ่อ คุณไผ่ดาวดินนะคะมีความพยายามที่จะ เอ่ออ้างว่าจะนำตัวออกไปตรวจโควิดบ้างอะไรบ้างถึง สามถึงสี่ รอบนะคะเป็นระยะระยะตลอดคืนตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงตีสองนะคะก็ได้ทราบด้วยความเป็นห่วงเพราะรู้สึกเป็นเหตุการณ์ที่ดูแล้วไม่ปกติแล้วก็ห่วงใยในความปลอดภัยของผู้บริสุทธิ์ที่ยังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดียังไม่ได้ถูกตัดสินยังไม่ได้เป็นนักโทษนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมายื่นหนังสือต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้ท่านช่วยตรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด แล้วก็ตรวจสอบการเข้าออกนะคะแล้วก็ให้ท่านได้ชี้แจงให้สังคมกระจ่างด้วยว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันปกติหรือเปล่าว่าในยามวิกาลเนี่ยจะมีคนแปลกหน้าในชุดสีน้ำเงินบ้างในชุดไหนบ้างจะมาพยายามนำตัวผู้คุมขังออกไปนะคะเราก็ห่วงใยในความปลอดภัยก็ขอให้ท่านชี้แจงกับสังคมให้กระจ่างด้วยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะแล้วประชาชนพี่น้องประชาชนก็สนใจเรื่องนี้ให้ความเป็นห่วงกันมากก็เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยติดตามเสนอข่าวเรื่องนี้ด้วยนะคะอย่าให้เงียบหายไปขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือพร้อมกับ อ่าเพื่อนสสพรรคก้าวไกลอีกสี่คนที่มาวันนี้นะคะก็คือคุณปติญญาแล้วก็มีสสประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์แล้วก็สสเบญจาแสงจันทร์ค่ะเราก็จะนำหนังสือไปยื่นต่ออธิบดีขอบคุณมากค่ะ เรื่องขอให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและบุคคลเข้าออกเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรียนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ข้าพเจ้านางอมราชโชคประมิตรกุลและนายประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้รับทราบข่าวเรื่องความไม่ปลอดภัยต่อผู้ต้องขังในเรือนจำเหตุเกิดเมื่อคืนเมื่อกลางดึกคืนวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาด้วยความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งดังหลักฐานจดหมายของทนายอานนท์นำภาที่ส่งออกมานอกเรือนจำในวันนี้นะคะเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจและมีความห่วงใยต่อความปลอดภัยของกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจองจำทั้งที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นแกนนำกลุ่มราษฎรที่เรียกร้องประชาธิปไตยจึงขอยื่นหนังสือเรื่องนี้ขอให้ท่านอธิบดีได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้องขังเรือนจำและตรวจสอบบุคคลแปลกหน้าที่เข้าออกเรือนจำกลางดึกเมื่อคืนนี้ตามเวลาที่ระบุไว้ในจดหมายของทนายอานนท์นำภา ขอให้ท่านได้กรุณาชี้แจง กับพี่น้องประชาชนให้เกิดความกระจ่างและให้เกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ เท่านี้ค่ะในจดหมาย
ขณะนี้ก็คือสสอมรัตน์ได้นำหนังสือที่จะเข้ายื่นพร้อมกับ เอ่อ ข้อความที่มาจากเพจของทนายอานนท์นำภานะคะ นำมาแสดงให้กับสื่อมวลชนได้เห็นค่ะ
สี่คนยื่นกับอ่าอธิบดีนะคะ
รองครับรอง
รองอธิบดีโอเคอันนี้ยื่นซ้อนไปเลยค่ะ
อย่าเพิ่งเลื่อนให้ครับ
ซองซองอยู่ไหนอะพี่น้อย
ท่านสสเชิญครับครับได้ได้
ซอง พี่น้อยค่ะไม้ต่ำหน่อยค่ะ อย่างนี้นะ ภาพนิ่งก่อนช่างขอภาพนิ่งก่อนค่ะ ก็คือวันนี้นะ
ครับ
วันนี้นะคะ พวกเราสสพรรคก้าวไกลนะคะสี่คนค่ะเอ่อสสเป็นเป็นสสเบญจานะคะอมรัตน์
สสประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ครับ
ปริญญาเจ้าเกียรติเกียรติ
ค่ะค่ะพวกเราสี่คนนะคะได้ได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อคืนนี้กลางดึกเมื่อคืนนี้ว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติแล้วก็ประชาชนจำนวนมากให้ความห่วงใยนะคะต่อแกนนำราษฎรที่มีการพยายามนำตัวออกจากที่คุมขัง
ครับ ครับ
ถึง สามถึงสี่ รอบนะคะตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงตีสองกว่านะคะที่ได้ทราบก็คือทราบจากจดหมายของทนายอานนท์นำภาที่มอบให้กับทนายเนื่องจากวันนี้ทนายอานนท์มาขึ้นศาลก็เลยได้มอบจดหมายเราอยากให้ท่านตอบว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะที่จะนำตัวไปตรวจโควิดกลางดึก
ครับ
และกลุ่มชายที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเป็นใครที่พยายามเข้าไปอะค่ะ
ครับอันนี้ทางทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเอ่อถ้าผลสอบมายังไงจะนำเรียนให้ทางท่านสสแล้วก็สื่อมวลชนทราบอีกทีนะครับ
เอา หมายถึงว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับเดี๋ยวขอ
ในเบื้องต้นอยากทราบว่าเป็นเรื่องเรื่องปกติหรือเปล่าคะที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านรองวีรกิจ
เดี๋ยวท่านรองจะอธิบายให้ฟัง
ชี้แจงนิดนึง
เอาแมสออกไหมคะจะได้ชัดๆ
อธิบายให้ฟัง เป็นนายแพทย์นะคือต้องชี้แจงกับสื่อมวลชนว่าการตรวจโควิดครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตรวจตอนกลางคืน ครั้งที่แล้วที่มาต้องขังเนี่ยเขาก็ตรวจและยอมรับการตรวจแต่โดยดี ตรวจมาแล้ว
ตรวจกลางคืนในยามวิกาลเหรอคะ
ตรวจกลางคืนในยามวิกาลเลย มาครั้งแรกนี่เป็นแบบแล้วคนอื่นก็ตรวจเดียวกันคือการที่ผู้ต้องขังเนี่ยมาเนี่ยเราต้องใช้ความเมตตาในเรื่องของ ของการรักษาโรคเพราะช่วงนี้เป็นเป็น five wave fifth wave ของโลกแล้ว แล้วก็ เรามีศูนย์ตรวจโควิดที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยตรงถ้าตรวจมันก็จะได้ผลอย่างตอนนี้ผลของคนที่ตรวจ ไปแล้วเจ็ด เก้าคนเนี่ยกำลังจะออกเป็นประชาชนทั่วไปที่อยู่ในห้องเดียวกัน ห้องนั้นไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะแกนนำ มีประชาชนทั่วไปอีกเก้าคน แล้วก็เป็นแกนนำน้องๆอีกเจ็ดคนสี่คนเป็นคนเดิมที่อยู่ในเขตเดิมที่เรือนจำนี้สามคนมาจากพื้นที่ที่กำลังเกิด pandemic ก็คือตลาดบางแคคือย่านพิเศษคน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้พาเขาออกไปข้างนอกเลย เราได้เชิญแพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาเชิญเทคนิเชียนมาเชิญพยาบาลมาและแต่ละคนเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่บอบบางไม่ได้เป็นผู้ชาย แล้วเข้ามาก็ขอตรวจเขาสวอป การตรวจสวอปอย่างเร็วจะทำให้เราดีเทค ว่ามีการเสี่ยงมีผู้ติดเชื้อโควิดไหมถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้น เช่นมีผู้ป่วยโควิดเราก็จะรับมือไม่ได้ในการที่จะชี้แจงต่อไป
ค่ะ
และไม่ใช่การดำเนินการครั้งแรกในอดีตน้องๆก็เคยตรวจตอนกลางคืนแล้วน้องๆก็ไม่มีประเด็นเรื่องนี้
อ๋อค่ะ
ตรวจมาแล้ว
ค่ะ จะขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะว่ามันเท็จจริงยังไงนะคะ
ครับ ได้เดี๋ยวผมจะ
เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ได้มีเจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามนำตัวไผ่และไม้ไปควบคุมนอกแดน พวกเราไม่ยอมเพราะเป็นเวลาวิกาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้กลับออกไปจากห้องขัง และกลับมามากกว่าเดิม พร้อมกระบอง เวลา ยี่สิบสามจุดสี่ห้า น.เวลาเที่ยงคืน สิบห้า และเวลาตีสองครึ่ง โดยสองครั้งหลังเจ้าหน้าที่ได้มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกชุดใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มแต่ไม่ติดป้ายชื่อ และแจ้งว่าจะพาทั้งหมดไปตรวจโควิดนะคะ ในเวลาตีสองครึ่ง พวกเราไม่ยอมเพราะผิดวิสัยที่จะนำผู้ต้องขังออกนอกแดนในเวลาหลังเที่ยงคืน
อ่าได้ได้คือ คือเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมัน
ยังอ่านไม่จบค่ะท่านภายใต้ข่าวลือว่าจะมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายหมายเอาชีวิตพวกเราในเรือนจำและเกรงจะเสียชีวิตในเรือนจำเหมือนหมอหยองและคนอื่นๆ
อาจจะ
ผมไม่ได้นอนทั้งคืน ผมไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะเกรงอันตรายได้โปรดช่วยชีวิตเราด้วยลงชื่ออานนท์นำภา สิบหก มีนาคมอันนี้ค่ะก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเป็นห่วง
อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจว่าหนึ่ง คือการที่มีหลายระลอกเนี่ยเพราะระลอกแรกเนี่ยเขาเข้ามาประมาณทุ่มหนึ่ง
สามทุ่มครึ่งค่ะ
ไม่ไม่รอบรอบที่เขาเข้ามาถึงเรือนจำเนี่ยเกือบทุ่ม ทั้งหมดเนี่ยนะ แล้วเขาเนี่ยก็ เข้าไปสู่ห้องกักวันแรกคือมันจะมีห้องกัก หลายห้อง ห้องที่มาวันนี้ ห้องที่มาเมื่อวานห้องที่มาเมื่อวานซืน เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้ก็โดยความเผอิญมาพร้อมกันพวกนี้ก็กลับจากศาลอันนี้มาจากเรือนจำอื่นก็ต้องมาอยู่ห้องเดียวกันพอมาอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย ก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมากในรายที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือกลุ่มวิกฤตอ่ะ มาจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยง เมื่อเราเจรจากับเขามันมีห้องสแปร์ว่างอยู่ขอแยกไปอยู่ไหมเขาไม่ไปอยู่เราก็ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าอะไรเสร็จก็เป็นหนทางเดียวในเมื่อเขาไม่ยอมไปเราก็ต้องป้องกันความปลอดภัยทางสุขภาพ ของผู้ต้องขังหรือผู้ต้องหาที่ยังไม่เป็นผู้ต้องขังก็คือการตรวจโควิดโดยเร็วที่สุดเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ยอมแยกออกจากกัน การแยกไม่ได้แยกออกไปนอกเรือนจำก็อยู่ในเซลล์ เซลล์ก็คือมันจะมีห้องแยกหลายช่วงเวลา ช่วงวันมาวันนี้เมื่อวานนี้ก็จะอีกกลุ่มหนึ่ง ถ้าเราเอา เอาเขาไปไว้ห้องอื่น ที่เป็นห้องที่ มาก่อนหน้านี้คนอื่นต้องอยู่ยืดเกินสิบสี่วันเป็นยี่สิบวันก็ไปสร้างความเสียหายคนอื่นว่าไม่มีใครอยากอยู่ห้องกักโรคนานเพราะมันไปไหนไม่ได้ เมื่อแพทย์มาตรวจโควิดเนี่ยก็แค่มาสวอปและเป็นบุคคลที่มีใบประกอบโรคศิลป์และเป็นหน่วยงานราชการเป็นสตรีเป็นผู้หญิง
ชุดชุดสีน้ำเงินนี่เป็นผู้หญิงเหรอคะ
ชุดสีน้ำเงินไม่ใช่เดี๋ยวท่านฟังกับผมก่อนผมขออนุญาตพูดให้จบ เมื่อไม่ยอมตรวจเราก็เลยตรวจเฉพาะคนที่เขายอมตรวจคือประชาชนทั่วไปผู้ที่ต้องคดีเหมือนกันเขายอมตรวจแต่โดยดี เมื่อยอมตรวจแต่โดยดีก็ดำเนินก็แพทย์ก็เดินทางกลับ ใช้เวลาก็พักใหญ่เพราะแต่ละคนก็ต้องสวอป ก็กลับประมาณสักเที่ยงคืน เมื่อเที่ยงคืนกลับไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่เดิมของเขาอะเราก็ไม่สามารถจะ ไปอะไรเราได้แต่เจรจาอย่างเดียวเมื่อไม่ออกเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ คนที่สวอปแล้วเนี่ย ควรจะออกไปจากห้องนั้นไม่ควรอยู่กับรวมกับคนที่ไม่สวอป เพราะว่ามันไม่รู้ว่าคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงจะมีไหมคนที่เป็นโควิดเราต้องยอมรับว่าไม่แสดงอาการมาก คือ asymptomatic ภาษาทางแพทย์คือไม่มีแสดงอาการให้เห็นแต่แพร่เชื้อไปยังคนอื่นส่วนคนที่เป็นอาการหนักตายก็คือจำนวนน้อย ดังนั้นเนี่ย ชุดอีกชุดหนึ่งเราเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเราเห็นแล้วครั้งแรกมีเรามี เรามี record ของเราเราเห็นว่า ค่อนข้างจะมีภาวะไม่ไว้วางใจเราเยอะแต่เราไม่มีอะไรกับเขา ดังนั้นเนี่ยเราเข้าไปอีกรอบคือเราขอร้องเขาว่าคุณมีแค่เจ็ดคนไปอยู่อีกห้องหนึ่งได้ไหม ก็คือไปอยู่ห้องหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งประชาชนมีเก้าคนเนี่ยเขามากกว่าให้เขาอยู่ห้องเดิมเอาเขาไม่ยอมไปเมื่อเขาไม่ยอมไป ก็ เอาคนเก้าคนที่ตรวจแล้วออกไปอยู่อีกห้องหนึ่ง เขาก็ยอมไปแต่โดยดีส่วนเจ้าหน้าที่ที่มาใส่ชุดน้ำเงิน ก็เป็นชุดปฏิบัติการเป็นชุดปกติของราชทัณฑ์
ปกติจะมีป้ายชื่อไหมคะ
คือปกติเนี่ยก็ คือเขาก็ต้องมีเออเรื่องป้ายชื่อเนี่ยมันเป็นโอกาส ที่เขาจะใส่ชุดใดๆซึ่งเครื่องแบบชุดนั้นผมไม่ได้สังเกตแต่ที่แน่ๆไม่มีการทำร้ายหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเราได้บันทึกภาพบันทึกอะไรต่างๆไว้หมด แล้วในกรณีไปเปรียบเทียบกับหมอหยองไม่ได้เพราะหมอหยองไม่ได้อยู่ที่เรือนจำพิเศษเทพก่อนเกิดเหตุ ท่านต้องทราบข้อนี้ก่อนไม่ได้อยู่ที่นี่
อันนี้อ่าอันนี้มันมาจากจดหมายของคุณอานนท์นะคะ
ใช่คือ
ขอถามแถมอีกเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านก็อาจจะชี้แจงกับสื่อมวลชนในรายละเอียดนะคะ
ไม่คือคือต้องชี้แจงกับสื่อมวลชนก่อนหนึ่ง มันเป็นความชอบธรรมในเรื่องนโยบายโควิดเพราะคุก มันมีความแออัดมีคนตั้งสามสี่พันคน คือการตรวจโควิดเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับเขาก็เคยยอมรับตรวจตอนกลางคืน แต่ไม่ตรวจครั้งนี้เราก็ไม่ว่าอะไรเพราะเราไม่ต้องการเผชิญหน้าไม่ต้องการให้เกิด ภาวะอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนา แล้วก็ยอมเราก็ยอมแต่โดยดีก็ถอนออกแต่เราต้องไปเอาคนที่เขาตรวจแล้วออก ไปอยู่รวมกันไม่ได้ ก็จึงเกิดอีกคนอีกชุดหนึ่งไปแต่ก็ต้องมี คนของเราเพราะเราก็รู้ว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่เราจะพา พาผู้ต้องขังชุดนั้นเพราะเป็นความมั่นคงของเรือนจำ คนตั้งเก้าคน เจ้าหน้าที่เรามีน้อยกลางคืนเวรกลางคืนเราก็ต้องเอาชุด ปฏิบัติการพิเศษมาช่วยคุ้มกันเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับชุดนี้เลยเขาอยู่ห้องเดิมเขาตลอด
แล้วทำไมต้องไปเรียกตรวจถึงสามสี่รอบอะครับ
แล้ว
เรียกตรวจสามสี่รอบหมายความว่าไง
ก็ตั้งแต่
เข้า ในจดหมายบอกว่าเข้าไปสี่รอบแล้วรอบตีสองครึ่งนี่เข้าไปทำอะไรคะตีตี
อยากตรวจขนาดนั้น
ไปเอา
สองครึ่ง
เลยเหรอครับ
ตีสองขึ้นไปเอาพวกเก้าคนออก
ตีสองครึ่งไปเอาเก้าคนแยกออกจากเจ็ดคน
ถูก
แล้วมันจำเป็นต้องตรวจตอนกลางคืนเหรอคะ
ก็ตรวจมาแล้วไงเพราะถ้าตรวจเร็วก็ได้ผลวันนี้วันนี้ออกแล้วเก้าคน
อ่าเดี๋ยวผมถามนิดนึงเมื่อก่อนเนี่ยในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยแดนหนึ่งเนี่ยจะมีเรือนรับรองสำหรับผู้ต้องหาคดีการเมืองกับพวกข้าราชการตรงนี้หายไปไหนฮะ
อันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา
อ้าว อ้าว
ตอบไม่ได้
โดยปกตินะฮะจะมีเรือนไม้ไว้สำหรับรองรับพวกนักโทษการเมืองนะฮะ
เดี๋ยวอันนี้ผม
หรือพวกข้าราชการ
อันนี้เดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละเรื่อง
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวก่อน ผมเป็นหมอผมจะไม่ตอบเรื่องนั้นผมเอาเรื่องโควิดอย่าง
ค่ะ
เอามี
เดียวไม่เกี่ยว
ค่ะ
มีคนที่ตอบได้ไหมฮะ
อย่างนี้ขออ่า
คืออย่ามาประเด็นเรื่องนี้เอาแค่นี้เรามากันเรามาเป็นคนไทยหรือเราพูด
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เราพูดในฐานะในฐานะที่เป็นหมอ
กรมราชทัณฑ์เอาหมอมาอธิบายว่าทำไมถึงไปตรวจตอนดึกๆเงี้ยเหรอครับ
เออทำไมทำไมไม่เอา
อย่างเงี้ยเหรอเขาเขาเอาหมอมาอธิบายเหรอ
คนที่เกี่ยวข้องมาตอบด้วยเอาแต่หมอมา
ก็นี่คนที่เป็นหมอไง
ไม่แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับกรมราชทัณฑ์ล่ะครับ
เอาไม่เอาเจ้าหน้าที่เรือนจำด้วยสิพี่
ถามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอความสงบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คือประเด็น
ทะเลาะกัน
เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่คนมาทุกวันเนี้ย
อยากรู้สถานะในเรือนจำฮะ
ใช่
เดี๋ยวขอถามอีกอีกประเด็นหนึ่ง
ที่เขามากันเนี่ย
อาถามกันเลยอ่ะ
นะคะ อ่าไม่ทราบว่าท่านท่านจะจะพอจะให้ความกระจ่างได้ไหมเรื่องกรณีที่เพนกวินเนี่ยค่ะ
ทำไม
อ่าพริชชีวรักษ์เนี่ย
ทำไม
ถูกแยกไปขังอยู่ที่แดนนักโทษเด็ดเด็ดขาดแดนห้าเนี่ยมี
ก็คือ
อ่ามีอันนี้เป็นความปกติไหมคะ
เป็นความปกติเพราะว่าหนึ่งเขาพ้นการกักโรคแล้ว ก็ช่วงนั้นก็ไม่มีการกักโรคก็ต้องออกกระจาย
หมายถึงเป็นผู้ต้องหาที่อ่าการไปแยกไปอยู่ที่แดนนักโทษเด็ดขาดเป็นแดนนักโทษหนักเนี่ย ทำไมถึงต้องแยกให้เพนกวินไปรวมอยู่ที่แดนห้าคะ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องทัณฑปฏิบัติและทัณฑวิทยา
นี่ฮะอันนี้ถึงต้องเอาเจ้าหน้าที่ในเรือนจำมาตอบที่เกี่ยวข้อง
คือ
ใช่ครับ
หมอตอบไม่ได้
คือนะ
และและอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ก็ไม่น่าเอามา
คือเรื่องนี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขารู้กันเลยว่าถึงต่อให้ตายในห้องขังหรือบาดเจ็บในห้องขังนะเขาไม่ขายตอนคืนเขาต้องรอให้เช้าก่อน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยหมอตอบไม่ได้ก็เอาคนที่ตอบได้มาสิฮะ
ทุก ใช่ อ่า แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรมันผิดปกติคนเขาถึงได้มา
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็ขอ
เอ่อผิดฮะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วสรุป
ยื่นหนังสือให้ท่านนะคะ
คุณก็รู้ว่าคุณพูด
เอาหนังสืออย่างเดียวพอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเออก็ก็
อ่ะมันไม่จริง
เรื่องจริงอ่ะไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ก็
เอาเจ้าหน้าที่มาตอบดีฮะ
ก็ยื่นก็เป็นว่ารับหนังสือให้ท่านแล้วค่ะ
บอกมาดิ
ได้ได้
บอกมาเลยว่ามีใบสั่งมาพูดมาเลย
ก็รับหนังสือนะคะ
การเปิด
เอาคนที่รู้เรื่องในเรือนจำมาตอบสิฮะ
เอาเอาความสงบนะ
อย่างนี้ก็โอเคนะคะก็
พอละพอละพอละ
เดี๋ยว
พอละ
เอาเท่านี้ก่อน
พอละพอละ
เออ
เดี๋ยวยังไงก็ขอให้ชี้แจงกับสังคมด้วยวันนี้พวกเราก็ได้ทำมาทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรมาเรียกร้องทวงคืนความ
เพราะที่จริงอ่ะ
คำอธิบายนะคะ กับกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเลขที่ลงหนังสือมีเลขที่รับแล้วนะคะหมายถึงว่า
มีเลขที่รับหนังสือเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะติดตามเรื่องนี้ ต่อไปนะคะเรื่องติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อไปแต่ในเบื้องต้นนี้ทางกรมราชทัณฑ์จะได้ออกแถลงการชี้แจงรายละเอียดข้อของข้อสงสัยข้อข้องใจทั้งหมดของพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนค่ะก็สัญญาว่าเราจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ จมหายไปเป็นคลื่นกระทบฝั่งนะคะเราจะติดตามและถ้าเกิดแล้วก็ขอเรียนพี่น้องมวลชนด้วยว่าถ้าได้รับคำตอบคำแถลงการจากกรมราชทัณฑ์ที่ชี้แจงให้อย่างละเอียดเข้าใจแล้วก็ขอให้รับฟังอย่างมีวุฒิภาวะรับฟังคำอธิบายอย่างมีเหตุผลนะคะและถ้าเป็นเหตุผลที่เรายอมรับได้ เราก็ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้ทำร้ายน้ำใจกันระหว่างข้าราชการและประชาชน เพราะว่าข้าราชการก็คือประชาชนนั่นเองนะคะเราก็ต้องการมวลชนเราต้องการแนวร่วมมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยเพิ่มขึ้นเราจะไม่ผลักมิตรไปเป็นศัตรูนะคะแล้วก็เราเพียงต้องการความกระจ่างเท่านั้นเองแล้วก็การที่เรารีบมาเร็วในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเรื่องนี้จะได้ไม่บานปลายกลายเป็นเรื่องที่เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวขอให้พี่น้อง มวลชนที่รักทุกท่านได้ได้สงบนะคะแล้วก็รอแถลงการของกรมราชทัณฑ์แล้วก็ฟังเรือพิจารณาวิเคราะห์ว่าแถลงการนั้นฟังขึ้นไหมมีเหตุผลหรือไม่นะคะวันนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ทำหน้าที่ของพวกเราแล้วแล้วเราก็จะติดตามตรวจสอบต่อไปวันนี้สสก้าวไกลสี่คน ขอขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะคะที่มานำเสนอข่าวในวันนี้และขอขอบคุณพี่น้องมวลชนที่ไม่ทิ้งกันนะคะที่ทวงคืนความถูกต้องความยุติธรรมร่วมกันขอบคุณมากค่ะ อ๋อด้านในเมื่อกี้ยังไม่มีการแสดงหลักฐานแต่ว่าท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้บอกว่ามีภาพมีภาพอยู่ในมีภาพที่เป็นหลักฐานว่าอย่างเช่นกระบองกระบองที่เจ้าหน้าที่ติดตัวเข้าไปก็เป็นอ่าเป็นลักษณะแบบเหน็บไว้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือกระบองขึ้นมาแล้วก็เป็นปกติที่เจ้าหน้าที่เวลาที่จะไปแยกผู้ต้องหาเก้าคนออกจากกลุ่มเจ็ดคนนี้ก็เป็นเรื่อง เป็นวิธีเป็นระเบียบปกติของเรือนจำที่เจ้าหน้าที่จะต้องติดกระบองไปด้วยเพราะว่าไม่ได้ใช้อาวุธอื่นนะคะ กรณีที่ชุดสีน้ำเงินเราก็ไม่ได้ติดป้ายชื่อใช่ไหมคะกรณีชุดที่ไม่ใส่ชุดสีน้ำเงินไม่ติดป้ายชื่อยังไม่ได้รับความกระจ่างมากนักแต่ท่านได้อธิบายเบื้องต้นว่าการติดป้ายชื่อนี่ก็มันก็เป็นวาระโอกาสบางบางครั้งก็ไม่ได้ติดอะไรประมาณนี้ค่ะ แถลงการของกรมราชทัณฑ์ที่จะชี้แจงเหตุการณ์ก็จะออกภายในทราบทราบว่าออกวันนี้
รัฐมนตรีจะแถลงด้วย
ท่านและท่านรัฐมนตรีได้ทราบเรื่องนี้แล้วนะคะท่านรัฐมนตรีก็น่าจะ ออกมาชี้แจงหรือว่ามอบหมายให้ใครออกมาชี้แจงถือว่าเราได้ทำให้เรื่องนี้ปรากฏแก่สังคมแล้วก็เป็นที่รับรู้ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้พวกเราได้ทำหน้าที่ของพวกเราในฐานะประชาชนในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างสมบูรณ์แล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากค่ะ